สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox อีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ในแมปที่มีชื่อว่า Red Light Green Light Episode ไฟว์ นะคะ อันนี้แมปนี้พี่เคยเข้าไปเล่นครั้งเดียวแต่ว่าตายตั้งแต่รอบแรกเลย ฉะนั้นก็เลยจะไม่รู้นะคะว่าเกมต่อไปจะเป็นไง อ่ะ เราเข้ามาในเกมแล้ว เดี๋ยวเรา เราต้องวิ่งเข้าไปในสีชมพูตรงนี้ แล้วรอเวลาค่ะ เอ๊ะ แต่จริงๆมันจะมีนาฬิกาข้างบนบอก ตอน อ๋อ นี่ไง ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด เดี๋ยวพอมันศูนย์จะเปิดประตูตรงนี้จะเปิดเนี่ยค่ะ แล้วเขาจะ teleport เราเข้าไปในเกม ตอนนี้เราก็รอ รอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ แต่พี่ก็ไม่เคยเล่นด่านต่อไปอะนะ ได้ ได้เล่นแต่ Red Light Green Light ไป แต่ขยับตัวไงก็เลยโดนยิง ไม่แน่ใจว่าทุกคนใครได้ดูวิดีโอของพี่ เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด บ้างหรือเปล่า ลงไปแล้วสองคลิปนะคะ ฝากไปดูกันด้วย <laughs> และกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อ่า เอาละ Teleporting ไปละ เขากำลังส่งเราเข้าไปในเกมนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ อืม เออ คือเรา อันนี้คือรอบสองแล้วอ่ะ พี่พยายามจะอัด ซึ่งมันไม่ได้อ่ะ คือเน็ตบ้านพี่ไม่ดีหรืออะไร อืม นี่คือสองรอบแล้วนะคะ เราจะได้เล่นไหมวันนี้ แปลกจัง คืออันนี้จริงๆอะก่อนหน้านี้อัดมาพอ พอ teleport ปุ๊บ มันเน็ตหลุดเลยค่ะ เมื่อกี้รอบสองค่ะ เดี๋ยวลองดูรอบนี้นะ รอบที่สาม ว่าเราจะได้เล่นไหม อันที่เจ็ดสิบห้าทับเจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งร้อยอะไรนี่น่าจะเป็นคนที่เข้ามาในห้องนี้เปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจนะ ตัวเลขที่ใหญ่ๆเนี่ย ถ้าใช่ก็คือเยอะมากๆ อ่ะ เขา teleport แล้ว แต่เราไม่รู้ว่าเราจะได้เล่นหรือเปล่า อย่าหลุดนะเน็ต <laughs> อ่า เราเข้ามาในห้อง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เราต้อง คือเขาบอกว่ารอผู้เล่น กำลังรอผู้เล่นเหรอ เรารันเนี่ย รันได้ไหม คือเกมนี้เหมือนวิ่งไม่ค่อยไปอะ <laughs> วิ่งยากมากๆ เราต้องมาออที่ประตูกันใช่ไหม <laughs> หันไปดูข้างหลัง คนเยอะอยู่ อ่า สาม สอง หนึ่ง ประตูเปิดยังเอ่ย อ่า เปิดแล้ว เรารีบไปค่ะ เพราะเราต้องรีบวิ่งไป คือพี่วิ่งไม่ไป <laughs> เฮ้ย เอา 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 เฮ้ย แหลก เดี๋ยว ใจเย็นนะ เนี่ยเคยวิ่งตกช่องไปด้วยนะ เพราะว่าวิ่งเลยอะ เนี่ยลงช่องล่างนั่นน่ะ โอเค เราเข้ามาแล้ว อืม อ่า คราวนี้เราหาประตูค่ะ อ่ะ ทางออกอยู่ไหนเอ่ย อ๋อ เขายังไม่เปิดนะ อันแรกน่า อันแรกจะเป็นเกม Red Light Green Light นะคะ อ่า เราไปหาที่ยืนก่อน เอาที่ที่มันแบบคนอย่าเบียด มาก
Today we will be playing Red Light, Green Light.
มาแล้ว
When it says green light, you can walk. When it says red light, stop.
เมื่อ
If your movement is detected afterwards, you will be eliminated.
เอ่อ ไฟเขียวให้ ให้ walk ได้นะคะหรือ run ก็ได้
Reach the end within the three minute timer to win.
พอไฟแดง เราต้องหยุดทันทีคือ red light นะคะ อ่ะ โอเค
Green light.
อ้าว green light แล้ว
Red light.
อื้อหือ เกือบไม่ทันนะคะ
Green light.
พี่จะวิ่งไม่ค่อยติดตลอดเลย อุ๊ย อุ๊ย ทำไมเขา อุ๊ย เกือบ อุ๊ย อื้อหือ อันนี้กำลังลุ้นอยู่ คือ เกือบไปแล้วอ่ะ โอ้ลุ้นมากเลยอ่ะ เพราะว่า อื้อหือ ไม่กล้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ย เข้าแล้ว เข้าเส้นชัยแล้ว เย้ โอ้ย ดีใจ โอ้ครั้งที่แล้วเคยเคยเข้ามาเล่นครั้งหนึ่งค่ะ แล้วอันด่านเนี้ย เจอด่านนี้ก็คือตายเลยค่ะ ด่านแรก เพราะเรา เพราะเราดันแบบ วิ่งเลยค่ะ ตอนนี้เราก็รอนะคะ เขาจะมีคนที่เขายัง ยังเดินเข้ามาไม่ถึงเส้นชัย จนกว่าจะหมดเวลา ถ้าเกิดคุณยังเดินเข้าไม่ถึงเส้นชัย เขาจะยิงทิ้งเหมือนกัน ตอนนี้เหลือเวลาหนึ่งนาทียี่สิบสองวิ ยี่สิบแล้ว อืม เหมือนจะเห็นเพื่อนหนึ่งคนเท่านั้นค่ะ กำลังสปีดมา นอกนั้นน่าจะตายหมดแล้ว เหลืออีกคนเดียวนะคะ ที่น้องเขากำลังจะเข้ามา โอ้โห นี่เราได้ผ่านนะเนี่ย เกมต่อไปเล่นยังไงยังไม่รู้เลย โอ้โห เอาคนนี้ทำไมเขามาล้มอยู่ตรงนี้ ใกล้เส้นชัยเลยนะคะ โอเค ครบเรียบร้อยแล้ว ไหนเราไปดูซิมีหน้าเราไหม หน้าเราอยู่ไหนเอ่ย ฮะ หาไม่เจอ เฮ้ย อยู่ข้างบนนี้ นี่คือฉัน เบอร์อะไรกันเอ่ย หนึ่งสี่ศูนย์ คือเบอร์เนี่ยมันเหมือนกับเบอร์เดิมเลยอะค่ะ ไม่เปลี่ยนเอา เราไปรอที่ประตูดีกว่า ประตูเปิดแล้ว เราต้องรีบวิ่ง ไป รีบไป รีบวิ่งไปนะคะ เราวิ่งช้าแล้วค่ะ โอ๊ย เราจะทันไหม ทันเปล่าคะ เอา อ่ะ โอเค เข้ามาแล้ว เกมที่สอง อันนี้น่าจะ อ๋อ มันก็คือ มันก็คือเกมที่แบบว่าเราต้องแกะสลักนะ อืม
In this game, you'll be making cookies.
แต่ว่าพี่ก็ยังไม่เคยเล่นนะเดี๋ยวลอง
Use your toothpick to carve out your cookie without breaking it.
ดู ทำไง เห็นไปบน
Breaking your cookie will get you eliminated.
จอ
Finish your cookie within the timer to continue.
อืม เออ อุ๊ย แตก แตกค่ะ แตก เกิดงานงอกแล้ว ฮะ นี่คือสำเร็จแล้ว เย้ เย้ เราได้รูปล่มเฉยเลยอะ ตอนแรกพี่นึกว่าถ้าเราไปยืนตรงที่สามเหลี่ยมเราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมอะไรอย่างนี้ แต่ที่ไหนได้เขาแรนดอมนะคะ ว่าเราจะได้ รูปอะไร ไหนเราดูน้องคนนี้เขากำลังนั่ง โอ้โห สู้นะ สิบเจ็ดวิเท่านั้น เหลือกี่คนเนี่ย มีตรงนู้นอีกคนนึงอ่ะ ตรงนู้นอ่ะ ตรงนู้น แล้วก็ตรงนี้ อ่า น้องเขาเสร็จแล้ว เหลือ อ้าว ฮะ ตายเหรอคะ โอ้โห แสดงว่าเขาทำแตก เพราะว่าตอนแรกพี่ก็เกือบจะแตก <laughs> ทำแตกเหมือนกัน เจ้าคุกกี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ที่เขาให้แกะ เรายังมีรูปอยู่ โอ้ ด่านต่อไป ด่านที่สามแล้วค่ะ Squid Game นะคะ ซีรีส์ดัง เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะไปเล่นอะไรนะ รอเวลา ตอนนี้คนก็เหลือน้อยลงแล้ว ถ้าใครสนใจที่จะมาเล่นก็พี่ติดลิงก์ Link map ของเกมนี้ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถ กดลิงก์แล้วเข้าไปเล่นได้เลยจ้ะ อ่า โอเค วิ่งแล้ว เราต้องรีบวิ่งนะ แต่เหมือนไม่ได้วิ่งเลย <laughs> วิ่งช้าสุดๆไปเลย อ่ะ โอเค พอได้อยู่นะ อ่า โอเค เกมต่อไป Make your way เลย Third เกม อ๋อ ไม่ใช่ เขาบอกให้วิ่งไป ที่เกมที่สาม อันนี้ยังไงเอ่ย อ๋อ ถ้า จะ
We will be playing tug of war.
เอา เอาชักเขย่อเหรอ
You have been separated into two teams.
อือหือ กดยัง
Your team must pull the other team over the edge in order to advance.
ไงล่ะนี่ เฮ้ย กดเลยไหมเนี่ย ฮะ กด กด อ๋อ มันต้องตอนสีเขียวเราต้องรีบกดนะ อุ้ย จะตายแล้วอ่ะ แย่แล้ว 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 ตาย อืม โอ้โห จบเกมค่ะ ในที่สุดพี่ก็มาได้แค่สามเกม แถมยังผมหายไปด้วย ฮะ นี่ตัวพี่ใช่ไหม อ๋อ ตัวคนอื่น คือเขาจะเหมือนกับให้เราไปดูคนอื่นเนี่ย เราสามารถกดสคริปต์ไปเรื่อยๆว่าเราจะไปส่องใครอะนะ ตกใจนึกว่าเอ๊ะตัวเรามันกลายเป็นอย่างนี้แล้วเหรอ โอเค ก็สนุกมากเลยนะคะ สำหรับเกมนี้ ถ้าใครอยากจะมาลองเล่นดูก็ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ ไปติดตามกันได้นะคะ วันนี้พี่ก็เล่นได้ดีที่สุดก็คือเข้ามาถึงรอบที่สามนั่นเอง รอบชักเขย่อนะคะ พี่ก็ คือเราก็คืออาจจะเรากดไม่ค่อยเป็นด้วยอะนะ มันก็เลยแพ้เขาอะ <laughs> ตกลงมาเดทเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันคลิปหน้าต่อไปนะคะ ถ้าหากถูกใจก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ให้พี่ด้วยนะคะ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อให้พี่เวลาพี่มีคลิปต่อไปมาลงจะได้รู้กันนะคะ แล้วก็เข้ามาดูกันได้ง่ายๆเลยจ้ะ